ทีมพ่อบ้านทีมพ่อบ้านทีมพ่อบ้าน
โทรมาทำไม
เดี๋ยว
โสดนะครับ
โสดพ่อง
มันไม่มีครับผมว่าพี่บอยแต่งครับ แล้วผม
เธอไม่มีการส่วนช่วยในการแบบ produce เพลงนะ
ไม่มีครับ
รอร้องอย่างเดียวรอร้องอย่างเดียว
รอร้อง
อย่างเดียว
ไม่เกี่ยวกับผม
หรือ
แล้วช่วงนี้เป็นไงดื้อมากไหมเห็นเมื่อกี้เมาว่าดื้อไง
ดื้อดิดื้อไหมล่ะ ดูจากลักษณะแล้วแบบว่า หยิบจับรถมั่วไปหมดเลยผมก็ไม่รู้จะยังไงดีกับไอ้นี่
ถ้าพี่ให้นิยามสามคำสำหรับพี่วอ
คือเขาเน่ะเป็นตัวนิยามแล้วนะ
จริงเหรอ
เขาเป็นนิยามของเขาว่า
วอความวอ
ความวอเป็นนิยามแล้ว
ทำไมอ่ะ
สมมติสามคำให้เขาก็คือต้องเป็นวรรณรัตน์ คนอื่นจะเข้าใจว่าโอเค นี่แหละ วอสมมติคนอื่นไปดื้ออะไรเงี้ยไปใช้คำนี้ได้เลยนะวรรณรัตน์อยู่เลย
เฮ้ยทำไมเป็นคนแบบวรรณรัตน์อย่างนี้เหรอ
ใช่เป็นคนวรรณรัตน์จังวะ
หมายความว่าน่ารักเราหมายความว่าเป็นคนที่เป็นคนน่ารัก
น่ารักด้วย มีสีสันต่าง
หมายความว่าเป็นคนที่หยิ่นแบบตกหลุมรักอย่างนี้
ๆอะชงอีกแล้วเหรอครับ
ชงเก่งปะ
ชงเก่งมาก
ชงเก่งชงเก่งเป็นคนชงเข้มพอสมควร
เข้ม
เขามาแล้วค่ะคุณผู้ชมหน้าที่ของเธอคือต้องปิดตา
รังสิตเหรอครับ
ใช่ค่ะขึ้นเลยค่ะน้องชิดในนะฮะชิดในนะฮะตามลำดับนะฮะคนตัวเล็กเข้าก่อนนะฮะ
นี่แหละครับวรรณรัตน์
วออ่ะไม่ต้องนิยามอย่างอื่น ให้ใช้คำว่าวรรณรัตน์ไปเลย แปลว่าเฮ้ยทำไมเป็นคนวรรณรัตน์อย่างนี้อย่างเงี้ยแรงปะ
อุ้ย
อุ้ย
แรงอยู่นะ
อ่ะถ้างั้นนะให้นิยามสามคำสำหรับพี่ยินบ้าง
เอาเป็นอนันต์หว่องเลยครับ ผมเอาคืนอย่างนี้เลย
สามคำก็คือ
อนันต์หว่องครับ
ความอนันต์หว่องเป็นยังไงเนี่ย
ความอนันต์หว่องคือเขาเป็นคนที่ เขาเป็นตัวแทนของมนุษย์ที่มีพันธุกรรมของสล็อตครับ
ทำไมอ่ะ
เขาเป็นคนที่แบบขี้เกียจมาก ผมแบบผมว่าผมเป็นคนขี้เกียจแล้วนะแต่เขาเนี่ยแบบขี้เกียจแบบ
แล้วรักเขาไหมหมายถึงว่าแบบเอ็นดูน้องไหมเวลาทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เอ็นดูครับผม
คือไอต่อแล้วเขาขี้เกียจขนาดไหน
เขาขี้เกียจ
ไหนลองยกตัวอย่างเหตุการณ์ให้แม่ฟังหน่อย
เขาขี้เกียจถึงขนาดแบบ แบบคิดก่อนหลายเรื่องอยู่นะที่แบบ อย่างเช่นถ้าเกิดเขาร้อนเนี่ย
อือหือ
เขาก็จะทนร้อนไปงั้นเลย แล้วพัดลมอยู่ตรงเนี้ยเขาจะไม่มีทางเอื้อมตัวไปเปิดพัดลม
ไม่เอื้อม ก็คือนั่งร้อนๆไอแดดไปอย่างนั้น
เออ ใช่ ทำไมเออ แล้วเขาก็จะพูดชอบพูดว่าทำไมรู้ไหมอ๋อเพราะผมขี้เกียจไงเออ
ซึ่งในขณะเดียวกันถ้าเป็นเราก็แค่ลุกขึ้น
เออก็เออเรื่องแบบเนี้ยแบบ ขอแค่แบบเอื้อมไปอ่ะ
เออ
ไม่
นอนแล้วหลับ
ใช่เหมือนเขาจะเก็บพลังงานไว้ใช้ เขาเห็นพลังงานที่ใช้มีค่า
อ๋อ ลืมไปข่าวว่าเวลาเข้าเซเว่นเราต้องใส่แมสนะ
นี่ไง นี่ไงพูดไงว่าใครลืมของบ่อยที่สุด
ตาปิดตาไว้
อะไร
ปิดตาไว้ก่อน
ลูกชายสุดหล่อของแม่มาแล้วเป็นไงลูกลงไปแป๊บเดียวตายร้อนไหมลูกโดนแดด เดี๋ยวแม่จะไปฆ่าแดดให้นะ
ได้ไหมฮะลองดูครับเป็นตัวแทนของประเทศชาติ
แต่ขอแก้ข่าวก่อนทายรสชาติ จริงหรือไม่ ที่เราขี้เกียจถึงขั้นยอมนั่งร้อนๆเพราะไม่อยากลุกขึ้นไปเปิดพัดลม
แล้วแต่สถานการณ์นะ
มันแบบผมเห็นมันแบบ
ถ้าสมมติว่าเรานอนได้เหลี่ยมแล้วผมก็จะไม่สมมติว่าผม
นอนได้เหลี่ยมคือยังไงอะไรคือนอนได้เหลี่ยม
เล่นสมมติว่ามันเป็นจังหวะที่เราสบายทั้งตัวแล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบถึงแม้ว่าผมจะหิวน้ำมากขนาดไหน แล้วผมต้องเสียท่านี้ไปเพื่อลุกไปกินน้ำผมก็จะนอนอยู่เหมือนเดิม แล้วเลือกที่จะไม่กินน้ำแต่ว่ามันเป็นสภาวะเมื่อเราไม่ได้กระทบต่อใครอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าทำงานผมก็จะไม่ขี้เกียจ
โอ้โหฉันยอมใจจริงๆ โอเค
เบรกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวหาว่าผมขี้เกียจตลอดเวลาไม่ได้
โอเคอ่ะ
เคยเป็นแบบนั้นนะแต่ถ้าให้เทียบกันสองคนน่ะเขาจะเป็นคนที่นอนแล้วนิ่ง แต่ผมมันจะมีกับมือบ้าง
ฮะเดี๋ยวหยุดค่ะแล้วกล้องมาจับที่ดิฉันก่อน แล้วคุณไปนอนกันตอนไหนอะทำไมคุณรู้ว่าอีกคนนึงนอนแล้วนิ่งอะ คุณไปเห็นเขานอนตอนไหนคะคุณขอแก้ข่าวตรงนี้ก่อนค่ะ
จากประสบการณ์
จากประสบการณ์เรื่องอะไรคะ
ที่เขาพูดมาแหมก็แบบ
โอ้ไปไม่ทันเลยนะพ่อ
ก็ชงซะ ไม่ก็แบบนอนห้องเดียวกันบ่อย
นอนห้องเดียวกันบ่อย
เพราะว่า ทำงานเช้าส่วนมากทำงานเช้าก็ต้อง
แม่เข้าใจแม่ไม่ได้จิ้นแม่ไม่ได้ฟินอะไรเลยลูกแม่เข้าใจ
เขาจะเป็นคนที่นอนแล้วแบบหยิบผ้าห่มมาปุ๊บหลับเหมือนเด็กเลย
จริงเหรอ
แต่ผมก็จะมีแบบ ละเมอพูดนู่นนี่บ้างแล้วก็แบบ
ดิ้น ใช่
ดิ้นนิดหน่อยแต่ว่าไม่ถึงขั้นลุก
ละเมอพูด หลอนมา
ละเมอจริงปะเนี่ยเค
<laughs> ละเมอพูด
ใช่ผมเคยละเมอพูดแล้วก็
ยได้ยินเขาละเมอพูดปะ
เคยแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบคำ
ไม่รู้ว่า
ไม่ได้เป็นภาษามีครั้งไหนที่เขาลืมอะไรแบบ
พูดนะ มีไปนอนโรงแรมด้วยกันตอนนั้นถ่ายงานอยู่ใช่ไหมครับแล้วเขาแบบลืมสร้อยแบบสร้อยเลยอะ
สร้อยคือสร้อย
คือ
ของสำคัญเลยอ่ะพูด
ของสำคัญเลยแบบก่อนออกจากห้องผมเห็นแล้วมันวางอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็เลยส่องกระจก
แล้วได้เตือนน้องไหมตอนเห็น
อ่ะ เตือนบอกว่าลืมอะไรหรือเปล่า
เตือนด้วย
เขาก็ ไม่ละไปกันเถอะแล้วก็ออกไปผมก็เลยหยิบมาให้เขาปึ๊บ จนเช็คเอาท์ออก ไปกินนู่นนี่นั่งรถกำลังจะออก
ก็คือนั่งรถออกมาแล้วเป็นชั่วโมงแล้ว
ก็เลยถามว่าเช็คดูยังลืมอะไรหรือเปล่า ไม่นี่อะไร
ก็ยังมั่นใจว่าตัวเองไม่ลืมอะไรยังมั่นใจอยู่
ไม่ลืมไม่มั่นใจจนแบบออกไปสักพักหนึ่งอะ แบบผมจนยอมเองอะจริงๆอะผมจะแกล้งมันว่าอยากให้มันแบบเฮ้ยลืมสร้อยว่ะ
ให้มันนึกออกแล้วแบบ ให้มันตื่นเต้นหน่อยให้ตื่นเต้นหน่อย
จะไปเอายังไง จนผมแบบ กูไม่ไหวแล้วอะ เอาไปแล้วก็วางให้มันอย่างเงี้ยแล้วอ้าว
หมายความว่าเป็นคนที่หยิ่นแบบตกหลุมรัก
แล้วรักเขาไหม หมายถึงว่าแบบเอ็นดูน้องมา ก็เอ็นดูครับ ก็อะไร
ความสุขเล็กๆที่ฉันได้เคียงข้างเธอ บ่อยๆมันไม่ใช่เพียงแค่สิ่งน้อยๆความรักที่เธอให้มา
ไอ้บ้า
ไหนให้พี่ดูก่อนให้พี่ดูก่อน
รถพีทมาทำไม
ได้ไงวะ
จิตวิทยาเนาะ
มันก็พูดอย่างนี้แหละ
ไหนขอดูใบเสร็จก่อน โห
อ่า
คิดว่าอะไรคิดว่าอะไร
ขอดมอีก
คิดว่าอะไร
ไม่มีกลิ่นอะไรเลย มันอะไรอ่ะ
อ่ะอีกทีหนึ่ง
ไอ้บ้านี่มัน มันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นปลาเค็มอะครับกลิ่น
แหมเมื่อกี้บอกไม่มีกลิ่นแล้วเป็น
อ่ะปากหนึ่งสองสาม อะไรฮะ
อีกรอบด้วยปะ รอบด้วยปะมันเหมือนผสมเลยอะ
มันผสมอะไร เนี่ยไม่รู้จริงไง
เฮ้ยสลับรถเพราะว่ามันรู้สึก
สลับอะไร
ไม่ได้สลับพี่เป็นพยานได้อยู่แบบตอนนี้คือตักจากในถ้วย เชื่อไหม
เชื่อเลย
แกคิดมาก แกคิดมาก
โอ้ยเอวเหลือเท่าไหร่นะเสียงอย่างนี้
บ้าหรือเปล่า
ใครจะไปนินทา
ใครจะไปนินทาได้ลง แกล่ะคิดมาก
น่ารักขนาดเนี้ยใครจะไปนินทา
ใช่ไหม
ใครจะพยายามแทรกกลางระหว่างเรา รู้ไว้นะว่าเขาไม่มีวันเข้ามาได้จะไม่
ลืมอะไรหรือเปล่า ลืมชมใครหรือเปล่า
อ๋อหยินไอ้ดีเอ้ย หยินไอ้ดีหยิน ไอ้คนดีไอ้พระเจ้า ดีเป็นแบบพ่อเทพบุตร พ่อเทพบุตร
เธอน่ะคิดแบบไหนเพราะหัวใจอยากรู้
ไอ้หยินไอ้หล่อไอ้คนดี
ไอ้บ้า
ไอ้หยินไอ้บ้าเอ้ยไอ้คนดีดีเป็นบ้าเลย
น้องยิน
น้องยิน พี่รักน้องยินนะ
อ้าวพี่
สวย สวย ปังปะปัง พูดแบบว่าแบบว่าแบบ
แบบว่าแบบ
อย่างนี้ด้วยอย่างนี้ด้วยแบบว่าแบบ
แบบว่าแบบ
เฮ้ยเธอแบบว่าแบบ
เฮ้ยเธอแบบว่าแบบ
เฮ้ยแบบว่าแบบ
เฮ้ยแบบเป็นแพ้
ฉันว่าเธอเอามาคืนฉันเถอะฉันน่าจะโล่ง
คุณสไปค่ะ
เจ็บไหมอ่ะจะได้
ขอ
เราชอบจังเลยอ่ะ ชอบความที่เขาเป็นเขา ทั้งสองคนเลย ชอบความที่คู่เขาไม่เหมือนใคร ชอบความที่พยายามบอกว่าไม่ได้สร้างโมเมนต์ แต่แกดูสายตาดิ แกดูการกระทำดิ แกดูเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันดิ มันไม่มีอะไรบอกเลยเว้ยว่าเขาไม่ได้รักกันอะ
คุณเอาไปจุกกับผมเรื่องลูกทีมเลยว่ะ
ไม่อะไรกันไกลค้อนกระดาษ
หัวใจ
เจอกับความอุ่นใจ
เอาหน่อยเบาๆ หลายคนมาเบาหน่อย หลายคนมาเบาหน่อย
แน่จริงคุณเลือก
ผมเลือกคุณได้ไหม
อีกนานแค่ไหน
มองอีกทีแล้วพี่จะติดใจ ไม่ได้เป็นแค่เด็กดี เด็กพี่หนูก็เป็นได้ เธอรักใครชอบใคร หนูให้ใจไปเลยเต็มเต็ม หนูไม่ใช่
I'm a motherfucker gentleman.
นี่คือเสียงที่พ่อใช้คุยกับพี่โอ๊ต
โอ๊ตลิซึมบอกว่าเด็กดื้อต้องโดนอะไรเด็กดื้อโดนกูตบเลยแหละมึงอะ
และนี่คือเสียงที่พ่อใช้คุยกับพี่วอ
มีเสียงเท้าแล้วใครมา ใครมา เขาเรียกร้องกลับมาดิ เขาบอกว่าให้มาไลฟ์ด้วยกันหน่อย
สองมาตรฐานมาก
Trop tard, je suis trop loin pour toi. La plus bonne, bonne, bonne de mes copines, à mes copines, à mes copines.
ฉันหลงรักแกไปแล้วนะไม่ยกให้ใครก็มีแค่แกคนเดียวครับยกให้ทั้งใจ
ให้ไอหยิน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 นำไปก่อนแล้ว
ถ้ามึงเรียกกูไอ้ทีเนี่ยกูจูบมึงปากเปื่อยเลยนะ
Hey Rose, I bought you five roses, want you come to my show.